โครงการกิตติชัย 2 ค่ะ ในซอยมิตรไมตรี 8/3 ใกล้สถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะห้างสรรพสินค้าโลตัสหนองจอก แม็คโครหนองจอก บิ๊กซีหนองจอก ตอนนี้นัดอยู่ภายในตัวบ้านแล้วค่ะสำหรับบ้านเลขที่ 8/183 ค่ะ รูปแบบทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ รูปแบบพื้นที่ขนาด 17.60 ตารางวา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะนัทพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นในย่านหนองจอกนั่นเองค่ะ กับโครงการกิตติชัย 2 ค่ะ ในซอยมิตรไมตรี 8/3 นะคะ แขวงและเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งทำเลนะคะใกล้สถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะห้างสรรพสินค้าโลตัสหนองจอกแม็คโครหนองจอกบิ๊กซีหนองจอกค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะสถานศึกษาค่ะ แล้วก็สถานพยาบาลชั้นนำอีกด้วย และนอกไปจากนี้ค่ะยังใกล้นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซักแล้วก็ร้านค้าอีกมากมายเลยนะคะ รวมถึงค่ะในเรื่องของการเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกได้เส้นทางค่ะหลากหลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ะถนนมิตรไมตรีถนนสุวินทวงศ์ถนนเลียบวารีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ ตอนนี้นัดอยู่ภายในตัวบ้านแล้วค่ะสำหรับบ้านเลขที่ 8/183 ค่ะ รูปแบบทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ รูปแบบพื้นที่ขนาด 17.60 ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะลานจอดรถต่อเติมพื้นที่หลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ ตอนนี้นัทอยู่ภายในตัวบ้านแล้วค่ะสำหรับนะคะตัวบ้านหลังนี้เดินเข้ามาแล้วค่ะ จะเป็นนะคะห้องโถงค่ะที่สามารถรับรองเป็นห้องรับแขกได้ หรือว่าพื้นที่ห้องนั่งเล่นสำหรับค่ะคนในครอบครัวได้ค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้โชว์ได้อีกด้วยค่ะ รวมถึงนะคะสำหรับค่ะบริเวณชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณชั้น 2 กันนะคะ สำหรับบริเวณชั้น 2 ค่ะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ และห้องนอนแรกค่ะ เป็นห้อง master bedroom บริเวณหน้าบ้านค่ะ ที่มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ะเตียงขนาด 5-6 ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระเบียง ที่สามารถค่ะรับอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ และแสงธรรมชาติเข้ามาภายในตัวห้องได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะนะคะ บริเวณห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะจะอยู่บริเวณหลังบ้านนะคะ เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ที่สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องพักก็ได้ หรือเป็นพื้นที่ห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับหน้าต่างนะคะ ที่คอยรับลมธรรมชาติให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ และสำหรับนะคะในส่วนของห้องน้ำค่ะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการกิตติชัย 2 โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าแจสกรีนวิลเลจรามคำแหงถนนรามคำแหง ขับตรงไปบนถนนรามคำแหงประมาณ 6.2 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์ ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก 750 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนราชอุทิศ ขับต่อไปบนถนนราชอุทิศประมาณ 7.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งเข้าสู่ซอยมิตรไมตรี 23 ขับตรงไปในซอยมิตรไมตรี 23 อีก 300 เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรไมตรี ขับต่อไปบนถนนมิตรไมตรีประมาณ 3 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของบ้านทาวน์โฮม2ชั้นค่ะในย่านหนองจอกสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็ทักมานะคะพูดคุยกันได้ผ่านถึง 3 ช่องทางค่ะ Facebook YouTube และ TikTok ค่ะและอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์มากกว่า 3,000 รายการชอบทำเลไหนหรือว่ามีงบประมาณในใจคลิกเข้าเลือกดูโครงการนั้นได้เลยค่ะผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะแต่ในวันนี้ค่ะหมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ